มาติดตามในส่วนของนะครับสิ่งที่ดีๆกันบ้างนะครับไม่ว่าจะ เป็นไปได้จริงหรือไม่นะฮะแต่ว่าได้ทราบความเคลื่อนไหวก็ดีใจแล้วนะฮะทางนี้เขาบอกเหตุผลไว้ในข่าวด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยต้องการขนส่งมวลชนมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าช่วยในเรื่องของการจราจรและช่วยในเรื่องของความสะดวกนะฮะแต่ว่าก็แน่นอนเราเข้าใจนะฮะว่าต้องใช้พื้นที่แล้วก็เข้าใจนะฮะในส่วนว่าต้องใช้งบประมาณสูงเหมือนกันมาติดตามข่าวนี้กันครับอบจ.สงขลาได้มีการแถลงข่าวโครงการจ้างที่ปรึกษาเพื่อศึกษาความเหมาะสมการพัฒนาพื้นที่โดยรอบสถานีรถไฟฟ้าโมโนเรลสถานีคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับก็สนับสนุนประชาชนหันมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะเพื่อลดปัญหาการจราจรของเมืองหาดใหญ่ คาดว่าโครงการผ่านการพิจารณาจากสคร.ภายในปีหน้าครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เองนะครับวันศุกร์ที่สี่เดือนสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับที่โรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทางนายไพเจนมากสุวรรณครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้เป็นประธานในงานแถลงข่าวนะครับ และประชุมรับฟังความคิดเห็นภาคเอกชนเขาเรียกว่าเป็น Market Sounding นะครับโครงการศึกษาความเหมาะสมการพัฒนาพื้นที่โดยรอบสถานีรถไฟฟ้าโมโนเรลหรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Transit Oriented Development ที โอ ดี นะครับสถานีคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยมีนายสุรสิทธิ์ศรีอินทร์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลารวมทั้งนะครับ คณะที่ปรึกษาโครงการอาทิดร.นครินทร์สัทธรรมนุวงศ์ผู้จัดการโครงการนายการพัชราวานิชนะครับ พัชราวนิชครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินและดร.การเพียรเจริญสถาปนิกโครงการและผู้แทนภาคเอกชนตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมนะครับ ซึ่งนายไพเจนมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้เปิดเผยนะครับเดี๋ยวท้ายมีเสียงสัมภาษณ์ด้วยนะครับ ก็ได้เปิดเผยนะครับว่าอบจ.สงขลานั้นเห็นควรดำเนินการศึกษาความเป็นไปได้ในการพัฒนาพื้นที่โดยรอบสถานีรถไฟฟ้าโมโนเรลหรือ Transit Oriented Development ที โอ ดี สถานีคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยเป็นโครงการที่ดำเนินการต่อเนื่องจากโครงการรถไฟฟ้าโมโนเรลหาดใหญ่ที่มีมูลค่ากว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเอ่อขอไปครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท สิบสอง สถานีระยะทางราว สิบสาม กิโลเมตรโดยมีการร่วมทุนกันทั้งจากรัฐบาลท้องถิ่นและเอกชน โดยล่าสุดนั้นผลการศึกษาโครงการรถไฟฟ้าโมโนเรลหาดใหญ่ได้ผ่านการพิจารณาของสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือสผ.เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรียบร้อยแล้ว และปัจจุบันอยู่ในระหว่างการเสนอรายงานผลการศึกษาและวิเคราะห์โครงการตามพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือสคร โดยคาดว่าน่าจะผ่านการพิจารณาจากสคร ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นก็จะเข้าสู่การสรรหาผู้ร่วมลงทุนเพื่อดำเนินการก่อสร้างและเปิดให้บริการแก่ประชาชนต่อไป ซึ่งหากผ่านการอนุมัติคาดว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จภายใน สาม ปี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ยังเปิดเผยเพิ่มเติมอีกว่าในส่วนของโครงการศึกษาความเหมาะสมการพัฒนาพื้นที่โดยรอบสถานีรถไฟฟ้าโมโนเรล Transit Oriented Development ที โอ ดี สถานีคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นโครงการต่อเนื่องในการพัฒนาพื้นที่โดยรอบสถานีรถไฟฟ้าโมโนเรลโดยจะเป็นการพัฒนาในพื้นที่ของกรมธนารักษ์ที่มีศักยภาพและได้รับการจัดสรรพื้นที่เบื้องต้นราว สี่สิบห้า ไร่ ซึ่งการพัฒนาพื้นที่โดยรอบสถานีรถไฟฟ้ามีคุณูปการสำคัญคือเพื่อดึงดูดผู้คนให้มาใช้ระบบขนส่งมวลชนและสร้างรายได้จากการพัฒนาพื้นที่เพื่อนำไปลดต้นทุนจากการลงทุนของภาครัฐในการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าโมโนเรลหาดใหญ่ และสามารถดำเนินโครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยจะมีการพัฒนาเป็นพื้นที่สาธารณะสีเขียวขนาดใหญ่ รองรับทั้งประชาชนและนักท่องเที่ยวได้จำนวนมากเพื่อให้เป็นแหล่งกิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอหาดใหญ่ นอกจากนี้ก็ยังได้มีการออกแบบอาคารกิจกรรมประกอบเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทางโดยระบบรถไฟฟ้าโมโนเรลรวมทั้งพัฒนาพื้นที่เป็นแลนด์มาร์คนะครับด้านเศรษฐกิจนะครับแลนด์มาร์คด้านเศรษฐกิจและศูนย์รวมแหล่งกิจกรรมแห่งใหม่ของอำเภอหาดใหญ่ ซึ่งก็จะมีทั้งอาคารสถานีรถโดยสารอาคารที่จอดรถอาคารศูนย์อาหารอาคารศูนย์การแพทย์ Co-working Space และสนามวอลเลย์บอลในร่มอาคารห้างสรรพสินค้าและโรงแรมสี่ดาวโดยใช้สวนสาธารณะและพื้นที่เปิดโล่งขนาดใหญ่ในการเชื่อมโยงกับทุกอาคารในบริเวณตรงกลางของโครงการดังกล่าวนะครับโอ้โหอะไรจะปานนี้นะฮะก็หาดใหญ่เจริญเติบโตขึ้นมามากทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเป็นเมืองใหญ่มากๆท่านผู้ชมแปลกใจไหมฮะดูภาพนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จำเป็นที่ต้องมีขนส่งมวลชนแต่ก็ต้องมีการศึกษานะครับรายละเอียดความเป็นไปได้นะครับผลกระทบอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับท้ายที่สุดนี้นี่ก็จะมีเสียงสัมภาษณ์นายไพเจนมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลามาฝากท่านผู้ชมด้วยครับ
ชาวบ้านเขาถามว่าโครงการโมโนเรลหาดใหญ่ยังมีอยู่อีกเลยครับ
<laughs> ยังมีครับมันคือโครงการแบบขนาดใหญ่หรือเมกะโปรเจกต์มันมีขั้นตอนในการดำเนินการอพอสมควรนะครับไม่ใช่พอคิดปุ๊บสร้างได้ทันทีตอนนี้ในเรื่องของการ ศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยสำนักงานคณะนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมหรือก็เรียกว่าสผก็ผ่านเรียบร้อยผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของสกลหรือคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจให้ความเห็นชอบนะครับถ้าถ้าคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจให้ความเห็นชอบก็จะนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอนุมัติโครงการต่อไปครับ
ในสถานีคอหงส์นี่เราศึกษาเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็เป็นพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์นะครับก็เป็นรูปแบบของ ศูนย์การค้าโรงแรมศูนย์การแพทย์หรือ โรงยิมเนเซียมนะครับประมาณนี้นะครับเป็นพื้นที่สีเขียวด้วยสวนสาธารณะ
นายกครับตอนนี้ในแง่ของการใช้พื้นที่กับเจ้าของพื้นที่คือทางกระทรวงเกษตรเนี่ยเราได้คุยกันไปถึงขั้นไหนแล้วครับ
ก็ที่เข้าไป หารือนะครับที่ตั้งตัวนั้นก็เป็นที่ตั้งของหน่วยงานของกระทรวงเกษตรก็มีหน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรและก็เป็นหน่วยงานของการยางแห่งประเทศไทยนะครับไอ้ที่เห็นชอบให้เราใช้พื้นที่ก็คือ พื้นที่ของการยางแห่งประเทศไทยนะครับ ประมาณสี่สิบไร่สี่สิบสี่ไร่ประมาณนั้นนะครับส่วนของกรมวิชาการตรงนี้เขา ตอนนี้ยังยังยังไม่ยินยอมไม่ใช้นะครับก็ยังก็ยังใช้ในภารกิจของกรมวิชาการต่อ ก็ประชาชนในพื้นที่เดียวก็คงจะลงทำประชาคมเรื่องอะไรอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อยากให้ท่านนายกพูดถึงประโยชน์ของ ที โอ ดี ของตรงนี้นิดหนึ่งครับว่ามันจะมีประโยชน์อย่างไรกับพื้นที่
ก็ที่จริง ที โอ ดี ก็คือเราจะพัฒนาพื้นที่ที่มีศักยภาพโดยรอบสถานีคือโมโนเรลเรามีสิบสองสถานีแต่ แต่มีสถานีคอหงส์นะครับซึ่งก็มีพื้นที่ที่เราสามารถที่จะ นำมาพัฒนาในเชิงพาณิชย์ได้ตรงนี้ก็จะทำให้ทางท้องถิ่นคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเนี่ยก็ได้ประโยชน์จากการให้เอกชนมาลงทุนแล้วก็นำประโยชน์ตรงนี้มาร่วม ลดงบประมาณของ อบจ.ที่จะร่วมในการลงทุนในการทำโมโนเรลนะครับคือการลงทุนโมโนเรล หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านเนี่ยส่วนหนึ่งเอกชนส่วนหนึ่งรัฐบาลกลางและก็ส่วนหนึ่งท้องถิ่นของท้องถิ่นนี้ประมาณสักเก้าร้อยล้าน เก้าร้อยล้านตรงนี้แต่ถ้าเราได้เงินมาจากการพัฒนาพื้นที่โดยรอบตรงนี้เราก็สามารถที่จะลดงบประมาณของเราได้เอาเงินนี้มามาสนับสนุนแทนนะครับ
เอาละครับก็ต้องขอบคุณผู้ที่นะครับรังสรรค์ให้เกิดสิ่งที่ดีๆขึ้นมานะครับต่อตัวเมืองหาดใหญ่อย่างไม่หยุดยั้งเลยทีเดียวนะครับในทุกๆมิตินะฮะเห็นแล้วก็ค่อนข้างที่จะนะฮะมีกำลังใจนะครับแล้วก็ชื่นใจนะครับก็ส่งสิ่งดีๆมาให้กับทุกๆคนเลยทีเดียวนะครับขอให้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดนะครับแล้วก็อย่างมีกำลังใจด้วยนะครับคิดบวกนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็อยู่บนพื้นฐานของความพอเพียงนะครับและอย่าลืมในส่วนของการที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองเป็นอย่างดีด้วยที่พูดแบบนี้เพราะว่าที่กำลังจะย่างกรายเข้ามาก็คือเรื่องของวันหยุดสุดสัปดาห์วีคเอนนั่นเองนะครับเพราะวันนี้เป็นวันศุกร์วันแห่งความสุขนะฮะข่าวในวันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบนะครับภัยนะฮะที่ โรงเก็บดอกไม้เพลิงนะมีการระเบิดขึ้นมานะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้มีนะฮะข่าวที่เป็นแบบระทึกพอสมควรแล้วก็แถมด้วยกำลังใจนะครับจากการที่นะฮะจะมีการเคลื่อนไหวนะฮะต่างๆนะครับในเรื่องของการที่จะนะฮะทำให้การอยู่อาศัยในเมืองเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นความหวังนะครับเป็นข่าวที่เป็นความหวังเลยทีเดียวนะครับ